Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุณฑริกยอดมนจังหวัดอุบลราชธานี สามารถจับกุมชาวลาวที่บังอาจเข้ามาล่าสัตว์ป่าในอาณาจักรไทยได้สองคน ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุณฑริกยอดมนจังหวัดอุบลราชธานี สามารถจับกุมชาวลาวที่กำลังเข้ามาล่าสัตว์ป่าในฝั่งไทยได้สองคน หนึ่ง ท้าวจอมซาพิจิตรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ราษฎรบ้านบก แขวงจำปาสัก เมืองโพนทอง สปป.ลาว สอง ท้าวสุขซาพิจิตรอายุ ยี่สิบ ปี ราษฎรบ้านบก แขวงจำปาสัก เมืองโพนทอง สปป.ลาว ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด อาวุธปืนแก๊ปพร้อมเครื่องกระสุนหนึ่งชุด ไก่แจ้ใช้สำหรับต่อหรือล่อสองตัว โทรศัพท์มือถือสองเครื่อง ปืนดักสัตว์สี่อัน แบตเตอรี่ส่องสว่างสองอัน กระเป๋าสะพายสองอัน เปนอนหนึ่งผืน เหตุเกิดบริเวณป่าด้านทิศตะวันออกบ้านสวนป่า ท้องที่ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรช่องเม็ก ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บรักษาไว้ตามอำนาจหน้าที่ ส่วนไก่ต่อปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์